นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฮาลันด์มีดียิ่งกว่าตัวเลข เป๊ป กวาร์ดิโอลาเผยคุณภาพที่สำคัญที่สุดของเออร์ลิงฮาลันด์ที่เหนือกว่าแฮตทริกที่เขาทำ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเผยคุณภาพที่สำคัญที่สุดของเออร์ลิงฮาลันด์ที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจเสียยิ่งกว่าการทำแฮตทริกของกองหน้ารายนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่าแฮตทริกของเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย หลังจากที่แมนซิตี้คัมแบ็กกลับมาเอาชนะคริสตัลพาเลซและกองหน้ารายนี้ทำประตูได้จากการที่เจ้าตัวยังคงมีสมาธิหลังจากครึ่งแรกที่ค่อนข้างเงียบ โดยทัพเรือใบสีฟ้าเป็นฝ่ายตามหลัง สองประตูต่อศูนย์หลังจากจบครึ่งแรก ครึ่งหลังพวกเขาเหมือนเติมพลังเข้ามาใหม่ โดยที่บาร์นาโดซิลวาคือคนที่จุดชนวนสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ที่จบลงอย่างงดงามด้วย สาม ประตูของเออร์ลิงฮาลันด์และนั่นทำให้กองหน้ารายนี้ยิงไปแล้ว หก ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง สี่ นัด กูดิโอล่ากล่าวหลังเกมโดยยกย่องฮาแลนด์ว่า ความไว้วางใจได้หน้าปากประตูของเขานั้นก็หมายความว่าแมนซิตี้จะมีโอกาสในการเสมอแม้ว่าพวกเขาจะตามหลังก็ตาม ผมต้องขอบคุณสำหรับไอเดียเจ๋งๆของผม แต่ผมจะบอกเออร์ลิงทำแบบนี้มาตั้งแต่เขาเกิด กูดิโอล่าพูดถึงแฮตทริกของฮาแลนด์เขาทำสิ่งนี้มาตลอดชีวิตของเขาที่ซาวบวก บี วี บี โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เขายิงประตูได้เสมอ ทีมเหล่านี้ที่รับลึกเขามีเซนส์ในการทำประตูที่น่าเหลือเชื่อ ทั้งสามประตู โดยเฉพาะประตูสุดท้าย ประตูแรกก็เช่นกัน ถือเป็นประตูที่ดีและยอดเยี่ยม ผมจะบอกคุณเรื่องตัวเลข เรายิงประตูได้มากมายในฤดูกาลที่แล้ว มันแตกต่างออกไปในเรื่องคุณภาพของผู้เล่นที่เรามี แต่เราทำประตูได้มากมาย ปัญหาที่เรามีตอนนี้คือ เราเสียประตูเยอะ ก่อนหน้านี้ไม่เป็นแบบนี้ เรามีเวลาอีกมาก แต่ตอนนี้เรามีปัญหาในการทำสิ่งต่างๆ ที่เราอึดอัดที่จะทำ แต่เราก็ยังทำมันได้นะ สิ่งสำคัญคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้และเอาชนะในเกม กูดิโอล่ายกย่องเป็นพิเศษสำหรับภาษากายของเออร์ลิงฮาแลนด์ระหว่างเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแมนซิตี้ตกเป็นฝ่ายตามหลัง และผู้จัดการทีมอธิบายว่าตอนนี้กองหน้ารายนี้ยังต้องพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตแมนซิตี้ โดยประทับใจเป็นพิเศษกับท่าทีของเขานอกสนาม เวลาเขาอยู่กับคนอื่นที่สโมสรเขามาเพื่อรับสิ่งนั้น การทำประตูที่สำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำมาทั้งชีวิต ตัวเลขของผู้ชายคนนี้มันเกินความต้องการไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นคนถ่อมตัวอย่างน่าเหลือเชื่อ เขาพูดคุยกับเด็กๆจาก Academy มากมาย และมันมีความหมายมาก สิ่งที่ผมชอบของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็คือ เรายังคงต้องการเวลามากกว่านี้ ผมเห็นภาษากายของเขาตอนเราตามหลังศูนย์ประตูต่อสอง ถึงวิธีการให้กำลังใจเพื่อนๆของเขา ผมมีความรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกม แต่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ เขาไม่ได้วิ่งหนี เขาอยู่ตรงนั้นในฐานะกองหน้านั้นน่าทึ่ง เขาไม่ได้สัมผัสบอล แต่มีความรู้สึกว่าบอลอยู่ที่นั่นและมีส่วนร่วมเสมอ เรื่องของฟุตบอลมันอยู่ตรงนี้ในหัวของเขา คุณภาพของประตูแรก ลูกครอสนั้นดี จอห์นสโตนควรจะวิ่ง แต่เขาอยู่ตรงนั้น บอกผมทีว่าทำไม เซนส์ของกองหน้าอยู่ตรงนั้น ประตูที่สาม การจ่ายบอลแบบเดียวกันจากกูโดกันที่เวสต์แฮม มันค่อนข้างกับนัดที่เราเจอกับเวสต์แฮม ที่เขาใช้ร่างกายของเขา เขาไม่ได้ยิง แต่เขาแปะบอลเบาๆ ในที่ที่ผู้รักษาประตูไม่สามารถเซฟได้ ด้วยตัวเลขนั้นสิ กองหน้ามันคือเรื่องของตัวเลข คุณจะเห็นว่าเขามาเล่นแล้วกี่เกม ในอาชีพค้าแข้งของเขา และมีกี่ประตูที่น่าอัศจรรย์ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องพิเศษของเออร์ลิงฮาแลนด์ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมายกย่องเป็นอย่างมาก เรามาตามดูกันต่อไปนะครับว่านักเตะรายนี้จะสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนในฤดูกาลนี้กับเรือใบสีฟ้าสู้ต่อไปนะเรือใบสีฟ้า อัปเดตข้อมูลข่าวสาร